สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างวงกลมนี้นะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเนาะก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ตอนนี้ยังไม่หมดเวลานะครับก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวงนั้นน้อยมากเลย ได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวอังคารและดาวศุกร์เรียงตามลำดับครับ โอเค เรามาดูนะครับ จุดกำเนิดตนุราศีสิงห์อยู่ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ดูจากสีส้มด้านล่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดาวประจำตัวย้ายดวงแรกพอดีนะครับ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกหก ในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงว่าในทุกๆหนึ่งปีคุณจะมีตำแหน่งเกษตรเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรไวพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ไวมากนะครับ ไม่เหมือนดาวจันทร์กับดาว อ่ะไม่เหมือนดาวจันทร์ ดาวจันทร์โคจรไวมากจริงๆ คือ หนึ่งเขาเรียกว่าสิบสองราศีใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ ถูกปะมันตรงกับรอบรอบประจำเดือนของผู้หญิงนะครับทำไมดาวจันทร์ถึงเป็นเพศหญิง เพราะว่าดาวจันทร์คือน้ำผู้หญิงอ่ะจะมีประจำเดือนก็คือน้ำเสียนั่นแหละที่จะไหลอ่าเขาเรียกว่าที่ที่แบบว่ามัน มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรเงี้ยคือดาวจันทร์เป็นการเปลี่ยนแปลงบ่อยดังนั้นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนฮอร์โมนบ่อยๆถูกไหมครับอารมณ์จะสวิงง่ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับก็ก็ตามคำว่าที่บอกว่าผู้หญิงอ่าลังเลลวนเลง่ายก็นั่นแหละก็ตามนั้นแหละครับอ่าดังนั้นเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าดาวจันทร์จะโคจรคือหมายถึงว่า ผู้หญิงคนไหนที่แข็งแรงจะเป็นไปตามดาวจันทร์นะครับหมายถึงว่า ดาวจันทร์ก็คือยี่สิบเจ็ดวันนะครับประจำเดือนผู้หญิงก็จะประมาณนี้ทั้งที่เป็นเป็นผู้ชายนะผมไม่เคยรู้เรื่องผู้หญิงนะดังนั้นเนี่ยเราเรียนโหราศาสตร์เขาบอกมาแบบนี้เข้าใจไหมครับอ่ะดังนั้นเนี่ยใครที่มีเกินใครที่มีขาดแปลว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ไม่คือดาวจันทร์เสียในดวงชะตาอันนี้เราพูดเรื่องดวงนะครับเราไม่ได้พูดเรื่องของความเป็นจริงปกติการใช้ชีวิตไม่ใช่แต่เราพูดตามดาวจันทร์ในการโคจรเข้าใจไหมครับดังนั้นผู้หญิงจึงดาวประจำตัวคือดาวจันทร์นะครับส่วนผู้ชายเป็นดาวอาทิตย์นะครับเพราะอาทิตย์เนี่ยมันจะเข้มแข็งแต่ดาวจันทร์เนี่ยอ่อนไหวเซนซิทีฟนะครับดังนั้นดาวศุกร์ก็จะเป็นอีกดวงหนึ่งจันทร์กับศุกร์เนี่ยเป็นดาวเพศหญิงนะครับส่วนผู้ชายจะเป็นดาวอาทิตย์อังคารเสาร์นะครับ แต่ดาวพุธไม่ใช่ดาวพุธแกรุนเลมันได้ทั้งสองเพศนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสเช่นเดียวกันนะครับ โอเคต่อไปเรามาดูกันราหูไม่มีเพศเพราะว่า คือพุธกับพฤหัสเนี่ยมีสองเพศแต่ดาวราหูไม่มีเพศนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูไม่มีเพศนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อดาวเกตก็ไม่มีเพศ ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยเป็นเกษตรใช่ไหมครับอ่าหนึ่งเดือนก็คือวันที่สิบแปดสิงหาคมหกหกเนี่ยยาวจะไปถึงไม่แน่ใจอะว่าเดือนหน้าจะประมาณสิบเจ็ด สิบหกหรือยังไงก็ไม่รู้แต่เอาไปว่านับไปหนึ่งเดือนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใน อี พี หน้านะครับทีนี้ สิบแปดสิงหาคมดาวอาทิตย์เจอกับดาวพุธด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ดวงเดียวดาวอาทิตย์กุมลัคจำไว้นะครับอาทิตย์กุมลัคไม่ใช่หมายถึงคนที่เกิดราศีสิงห์หรือคนลัคนาสิงห์เฉยๆไม่เกี่ยวแต่คือคนราศีสิงห์ค่อนข้างตรงนะเพราะว่ามันจะเหมือนกับดาวอาทิตย์กุมลัคนั่นแหละนะครับหมายถึงเป็นคนหยิ่งผยองบางคนมีอีโก้มากนะครับเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร อารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ร้อนนิดนึงนะครับเพราะอาทิตย์มันแปลว่าความร้อนดังนั้นเนี่ยอารมณ์จะร้อนนิดนึงเป็นคนที่ มีอำนาจในตัวนะครับเป็นราศีที่มีอำนาจดังนั้นเนี่ยอาทิตย์เป็นเกษตรจึงหมายถึงหมายถึงเป็นคนมีอำนาจมีศักดิ์มีศรีนะครับอ่ะประมาณว่าเป็นคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ง่ายนะครับขึ้นที่สูงได้ไวแต่คุณต้องดูก่อนว่ามีดาวอะไรกลุ่มแล้วก็มีดาวอะไรเล็งหรือเปล่าถ้าเป็นดาวเสาร์เล็งดาวอาทิตย์เหมือนตอนนี้ก็หมายความว่า สักวันหนึ่งคุณก็ต้องตกจากตำแหน่งนะครับเพราะอาทิตย์กับเสาร์ไม่ถูกกัน คือมันเป็นคู่ธาตุไฟก็จริงนะแต่หมายถึงว่าไฟมันเกินนะครับอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยมันแรงพอแล้วนะครับมันหมายถึงไฟลามทุ่งนะครับแล้วคุณเอาไฟมาอีกทำไมถูกป่ะครับมันก็ยิ่งไหม้ไปใหญ่สิถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย คือไหม้เขาได้ทั้งลูกอะพูดง่ายนะครับก็หมายความว่ามันหลายเขาด้วยเหมือนไฟป่าออสเตรเลียเนี่ยนะครับก็เพิ่งรู้ว่าทำไมไฟป่าออสเตรเลียถึงกว้างกินระยะเวลานานนะครับและกว้างด้วยเพราะอะไรรู้ไหม ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาปลูกต้นยูคาลิปตัสเยอะมันจึงมีไอ้โคอาล่าครับชอบกินไผ่ไม่ใช่ชอบกินใบตัวเนี้ยนะครับก็เลยทำให้เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ของตัวโคอาล่าถูกไหมครับเป็นสัตว์ที่แปลกไม่มีในพื้นที่อื่นนะครับเพราะว่า สมัยก่อนนะครับทำไมออสเตรเลียถึงมีจิงโจ้มีอะไรพวกนี้เพราะว่าตอนแรกมันเป็นเขาเรียกแผ่นดินใหญ่เหมือนกันแต่มันแตกออกมาถูกไหมครับก็เลยออกไปไกลเกินไปนะครับน่าจะแตกออกมาจากอินโดนีเซียนะครับก็เป็นน่าจะเป็นแผ่นเดียวกันนั่นแหละแล้วก็หลุดออกมาใช่ไหมครับตั้งแต่หลายพันปีที่แล้วนะครับ และไม่ใช่หลายหมื่นปีหลายแสนปีที่แล้วนะครับ นั่นแหละทีนี้ มันก็เลยแบบแปลกกว่าเพื่อนไงอ่ามีสัตว์แปลกๆอยู่ที่นั่น ทีนี้ดาวอังคารดวงที่ไม่ใช่ลืมไปขออภัย ดาวอาทิตย์กุมกับดาวพุธเนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาแต่ทำ ทำได้ไหมทำได้ครับแต่ไม่ควรทำดีกว่าใครที่รีบทำได้แต่ใครไม่รีบอย่าพึ่งเพราะว่ามันจะได้ครึ่งเสียครึ่งนะครับใครที่รีบก็ทำไปเถอะเพราะว่ามันได้ครึ่งเสียครึ่งเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียสักร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ เอ่อ พุธเล็งกับเสาร์มันแปลว่าการวางโครงการแปลว่าคุณต้องวางแผนก่อนนะครับแล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จแต่คุณไม่วางแผนคุณจบทันทีเพราะอาทิตย์เล็งกับเสาร์เนี่ยมันหมายถึง สิ่งที่ ที่มีความกดดันสิ่งที่มันแบบ เหมือนไฟเผาอะครับดังนั้นเนี่ยมันร้อนเกินไปมันหมายถึงใจร้อนก็ได้มันจะหมายถึงสิ่งที่มัน ทำไปโดยไม่ได้คิดไตร่ตรองรอบคอบสุดท้ายมันไม่ดีครับการเซ็นสัญญาในครั้งนี้กลับไม่ดีนะดังนั้นเนี่ย ก็ถ้ารีบก็เซ็นไปเถอะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าใครจะต้องใช้สติก่อนต้องใช้การวางแผนก่อนนะครับให้รอบคอบมากๆแต่ใครไม่ได้รีบอย่าพึ่งดีกว่า รอนะครับรอ ดาวอังคารอยู่ในราศีการเงินกลุ่มกับดาวเสาร์ก็ไม่ดีเพราะเป็นคู่ศัตรู มาอยู่ตรงนี้ก็พุธเล็งราหูก็ไม่ดีต้องรอ ตรงนี้พอทำได้นะเล็งมฤตยูเนี่ยแต่ว่าถ้าดีที่สุดคืออยู่ในราศีธนูแต่อีกหลายเดือนเลยครับถ้าดาวพุธอยู่ต้นตำแหน่งนี้ทำได้เพราะไม่มีดาวเล็งในเรือนลาภถูกไหมครับอ่าจะไม่มีดาวดวงไหนอยู่ในราศีมิถุนอีกนานเลยครับเพราะว่าดาวพวกนี้ต้องรอบก่อนถูกไหมครับที่จะมาดาวพฤษฎีก็กว่าจะมาในราศีลาภเนี่ยใช้เวลาสองปีดังนั้นเนี่ยจะไม่มีดาวเล็งเนี่ยนานมากเลยดังนั้นเนี่ยอยู่ในราศีธนูดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ไม่มีดาวตรงนี้และไม่มีดาวตรงนี้ดังนั้นเนี่ยถือว่าดีที่สุดนะครับอ่ะก็รอจังหวะนั้นแล้วกันก็คือกลางเดือนธันวาคมโอ้โหปลายปีเลยทีเดียวนะครับถึงจะลงทุนได้นะ หรือการเซ็นสัญญาได้นะครับอ่ะถ้าใครรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ทำตอนนี้เลยนะครับก็แล้วแต่ทีนี้ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันดวงที่สองวันที่สิบแปดสิงหาคมหกหกอังคารอยู่ในราศีกันเงินเนี่ยจะบอกว่าดีก็ดีจะบอกว่าร้ายก็ร้ายเพราะว่าอะไรครับมันเขาเรียกว่าได้ครึ่งเสียครึ่งแล้วกันข้อดีคือขยันหาตังค์นะครับอังคารคือการ movement คือการ action คือการ เขาเรียกอะไร movement action อ่ะแต่ภาษาไทยแปลว่าการกระทำการลงมือทำนะครับไม่ได้มีไม่ได้ดีแต่พูดแต่ลงมือทำด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอังคารอยู่ในราศีกันเป็นมหาจักรไงมหาจักรแปลว่าการคือมันเหนื่อยอ่ะมันจะต้องวิ่งเต้นนะครับดังนั้นเนี่ยอังคารเนี่ยเหนื่อยนะครับอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าเงินเนี่ยได้แน่นอนนะแต่ มันเหนื่อยอืมเพราะมหาจักรแปลว่าบุกบ่าฝ่าฟันวงเล็บสำเร็จ ผมจะบอกให้เลยนะดาวกำลังเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย เต็มตัวมันจะเป็นเพศภัยหายนะของดวงเมืองไทยนะครับ คุณรอได้เลยนะครับ อ่าอย่างน้อยอ่ะพิธาไม่ได้น่าจะไม่ได้เป็นแล้วเนี่ยนะครับคือ เดี๋ยวมันจะมีการอะไรเกิดขึ้นแต่ผมขอไม่พูดตอนนี้แต่ผมรู้แต่ผมขอไม่พูดเพราะเดี๋ยวคนจะตกใจกันไปหมดนะครับแค่ว่าพิธาไม่ได้เป็นก็ตกใจกันแล้วถูกไหมครับ คือใครดูดวงอ่ะนักดูคือเมื่อวานเนี่ยผมไปไปดูหลายๆคนอ่ะ ขนาดโหราศาสตร์จีนยังบอกว่าพิธายังเป็นยากเพราะอะไรครับพิธาเกิดปีวอก คือเราเพิ่งรู้โหราศาสตร์จีนว่าพิธาเกิดปีวอก อุ๊งอิ๊งเกิดปี ขานเป็นปีเดียวกับคืออุ๊งอิ๊งยังมีสิทธิ์มากกว่าพิธาเลยนะครับเพราะว่าอุ๊งอิ๊งเกิดปีขานดวงเมืองเกิดปีขานดังนั้นมันเข้ากันได้ อ่าแต่ว่า เอ่อ พิธาเป็นศัตรูกับคือหมายถึงว่าดาวเป็นศัตรูนะดาวเป็นศัตรูในโหราศาสตร์จีนเพราะมันเป็นนักษัตริย์วอกมันชงดวงเมือง ดังนั้นเนี่ยพิธาได้รับผลโหวตก็จริงแต่ มันไม่ผ่านอืมทำไมผมถึงบอกว่าคือผมเชียร์พิธานะผมเลือกพิธานะแต่แต่ตามจริงผมไม่ได้ไม่ได้เลือกตั้งเพราะว่าผมย้ายคือผมไปเปลี่ยนบัตรประจำตัวประตูอ่าขอโทษ บัตรประจำตัวประชาชนใหม่และผมย้ายบ้านนะครับผมก็เลยไปเปลี่ยนดังนั้นเนี่ยผมไม่มีรายชื่อผมไม่สามารถเลือกตั้งได้ในคราวนั้นเพราะมันไม่มีรายชื่อแต่จริงผมว่าจะเลือกพิธาเพราะว่าพี่ผมที่ไปด้วยเนี่ยเลือกได้พี่ผมก็เลือกพิธานะครับดังนั้นเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าผมเอ๊ะลุงตู่หรือเปล่าเพราะว่าผมชอบพูดในเรื่องของพิธาไม่ได้แต่ไม่ได้พูดอะไรเลย ตามจริงไม่ใช่นะครับผมเลือกพิธานะเพราะว่าเขามีความคิดความอ่านที่ดีตอบตอบนักข่าวดีอะไรเงี้ยครับคือคือมีมีหัวคิดอ่ะอ่าพูดง่ายๆแต่ผมก็ไม่ได้ไว้วางใจพิธา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า เออมันก็มีเหตุจำเป็นบางอย่างนะครับแต่เอาเป็นว่าพิธาน่าจะไม่ได้เพราะว่าเขาเกิดปีที่ชงกับดวงเมืองนะครับคือพูดง่ายว่าเข้ามาก็ได้แป๊บๆแบบอืม เดี๋ยวก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนักพยากรณ์หลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นไพ่ เมื่อวานเนี่ยผมไปดูมีพังคือมันอยู่ในรายการเดียวกันเลย มีมีไพ่จับไพ่มี โหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์ไทย คือสามอย่างเนี้ยมันรวมกันหมดแล้วว่าพิธาไม่ได้เป็นแน่แต่คนอื่นจะได้เป็นมากกว่าอุ๊งอิ๊งยังมีสิทธิ์แต่เขาบอกว่าอุ๊งอิ๊งก็จะไม่ได้เป็นนะครับหลายๆศาสตร์บอกว่าจะไม่ได้เป็น คืออาจจะเป็นแป๊บเดียวเป็นชั่วคราวเพราะว่าพิธาบอกว่าจะให้เพื่อไทยเป็นไงครับให้เพื่อไทยเป็นนายกแทนแต่เป็นก็เป็นได้แค่แป๊บเดียวบอกเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเพราะดาวกำลังลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะต้องเกิดเรื่องนะครับบอกไว้เลย คือใครว่าอยู่ข้างใต้เป็นราศีที่ไม่ดีนะครับ แต่ราศีสิงห์ยังโอเคอยู่เป็นราศีที่หมายถึง เอ่อเขาเรียกว่ายังมีอำนาจมีวาสนาอยู่นะครับทีนี้ ขออภัยพูดมาเยอะมากอังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุพันธุกระดุมพระแปลว่าจะได้เงินหรือเสียตังค์ไปกับเรื่องบ้านนะครับแล้วก็สุภะ มาอยู่เรือนกระดุมพระสุภะกระดุมพระแปลว่าผู้ใหญ่จะช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการวิ่งเต้นขอร้องเพื่อได้เงินมานะครับอาจจะเป็นธนาคารก็ได้นะนะครับเพราะพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าธนาคาร อ่ะตอนนี้แปลว่าต้อง บอกไว้เลยนะวิธีการที่จะไปขอสินเชื่อจะไปอะไรอย่างเงี้ยให้ไปเพศตรงข้ามนะครับ อ่าไม่ไม่ก็ได้ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้เพราะว่ามันดันมีทั้งราชาโชคและเทวีโชคกลุ่มกัน สามารถไปคนไหนก็ได้นะครับแต่ราชาโชคจะดีกว่าแปลว่าผู้ชายนะครับทีนี้ อืม ต่อไปดาวศุกร์ดวงสุดท้ายนะครับเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมหกหกพัก แปลว่าถอยหลังเออไม่ใช่เออใช่ถอยหลังจากราศีสิงห์เข้าสู่เรือนวินาศคือขออภัยพอดีผมงง มันต้องถอยหลังลงตรงนี้เพราะว่ามันต้องเลื่อนไปทางนี้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยตนุถอยหลังลงเรือนวินาศนะครับอ่ะแย่ละทีนี้ดาวศุกร์เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนวินาศแต่ไม่เป็นไร ดาวเกตแปลว่าดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ดังนั้นเนี่ยคนราศีสิงห์เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ คือมีมีดีมีร้ายดีครึ่งเสียครึ่งหมดเลยนะครับในเดือนนี้แต่มันก็ เขาเรียกว่าทุกอย่างจบสวยขอแค่คุณมีสติ สติมาปัญญาเกิดนะครับดังนั้นเนี่ยพอปัญญามาปุ๊บจัดการได้ทุกสิ่งอย่างไม่ต้องกลัวเนาะเพราะดาวพุธกุมลัคมันก็มีสติอยู่แล้วนะครับขอแค่อย่าลืมมันก็พอแล้วทุกอย่างจะแก้ไขได้ครับสู้ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ